สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ OhhO Channel ช่องทางการนำเสนอเรื่องราวสาระดีๆ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไป สาธารณสุขชี้ โอมิครอน ไม่ใช่สายพันธุ์ที่น่ากลัวมาก มีโอกาสเป็นโรคประจำถิ่น นายแพทย์จักรรัตน์ชี้โอมิครอน เป็นสัญญาณว่าเป็นโรคประจำถิ่นเร็วขึ้น ยันยังไม่ใช่สายพันธุ์ที่น่ากลัวมาก เหตุอาการไม่หนัก ไม่พบผู้เสียชีวิต แต่ทุกคนต้องใช้มาตรการดูแลตนเองเข้มงวด รีบฉีดวัคซีน วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่กระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์จักรรัตน์ พิทยาวงศ์อานนท์ ผู้อำนวยการกองระบาดวิทยา กรมควบคุมโรค กล่าวถึงประชาชนว่า หากพบว่ามีกลุ่มก้อนมีอาการคล้ายติดไข้หวัด หรือสงสัยว่าติดโควิด ให้รีบแจ้งหน่วยบริการสาธารณสุขทันที เพื่อให้เร่งติดตามผลของการระบาดต่อ โดยยืนยันว่าสายพันธุ์โอมิครอนยังไม่ใช่สายพันธุ์ที่น่ากลัวมาก ตามที่หลายคนกังวลว่าอาจจะมีผลทำให้เสียชีวิต ก็ยังพบว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่อาการไม่หนัก รวมถึงเรื่องของผลของวัคซีน ก็ยังยืนยันว่าควรต้องฉีดวัคซีนไปก่อน เพราะที่ไทยยังมีการติดเชื้อโควิดสายพันธุ์เดลต้าจำนวนมากอยู่ ส่วนเรื่องการแพร่เชื้อของโอมิครอน ยังยืนยันว่าเร็วกว่าเดลต้า สองถึงห้า เท่า ซึ่งก่อนหน้านี้มีความกังวลว่าหากติดเชื้อมากๆ จะทำให้อาการรุนแรงและมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก แต่ปัจจุบันจากข้อมูลที่ได้ เก้าถึงสิบ วัน ก็ยังไม่พบผู้เสียชีวิต มีอาการหนักแค่บางราย ซึ่งสถานการณ์คล้ายการติดเชื้อไข้หวัดมากกว่า ซึ่งถือว่าเอื้อต่อการเปิดประเทศ และการใช้ชีวิตแบบ New Normal ได้ตามปกติเร็วขึ้น อีกทั้งไทยมีการฉีดวัคซีนได้มาก แล้วจึงเชื่อว่าช่วยได้ สำหรับวัคซีนที่สามารถป้องกันโอมิครอนได้ หลายประเทศกำลังพัฒนา จึงจะมีการติดตามต่อไป แต่วัคซีนที่ไทยฉีดให้ประชากรในขณะนี้ ยังป้องกันได้บ้าง และป้องกันการป่วยหนักในส่วนของโควิดได้ จึงขอเชิญชวนคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนรีบมาฉีดกัน นายแพทย์จักรรัตน์ยังเปิดเผยว่า เรื่องผู้ป่วยรายใหม่ของโอมิครอน จะมีการติดตามสถานการณ์เรื่อยๆ ส่วนโควิดจะกลายเป็นโรคประจำถิ่นหรือไม่นั้น เมื่อดูจากอาการโอมิครอนที่ไม่รุนแรง ถือว่าเป็นสัญญาณที่ทำให้เป็นโรคประจำถิ่นได้เร็วขึ้น แต่การฉีดวัคซีนและการสวมหน้ากากอนามัยยังจำเป็นอยู่ในขณะนี้ จนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่การเป็นโรคประจำถิ่นจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐออนไลน์ ฟังจบแล้วฝากกดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไป ขอบคุณครับ